สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม FNAF 2D นะครับ ก็ชื่อเกมหน้าปกมันชื่อนี้ แต่ว่าพอผมเข้าเกมมามันรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่เลย <laughs> ซึ่งในเกม part นี้มันจะเป็นเกมของ Five Nights at Freddy's 2D นะฮะ หรือว่าเอาง่ายๆคือมันเป็นแบบทรงเหลี่ยมๆนะครับผม กฎกติกาเล่นก็เหมือนเดิมเลย แล้วก็เหมือนใน FNAF ที่เราเล่นกันมาตัวทดลองนะฮะ มา งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันแล้ว กดไปที่เฟรดดี้ เที่ยงคืน วันที่ 1อ้าว มันรับสายไม่ได้เหรอ เอออะไรอ่ะ เฮ้ย
Hello? Hello, hello?
<laughs> เสียงใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก
I know it can be a bit overwhelming, but
อ๋อ สามารถปิดได้นี่ปิดอะไรอ่ะ
just
อ๋อ แบบนี้เอง
you need to keep an eye on the animatronics.
อันนี้ก็ปิดได้
Plenty of life.
นี่ สามารถดูจอได้ครับ
The company has a good word, so you don't have that.
กล้อง6 6กล้องบน ห้อง5ห้องน้ำ
Fun.
ห้องฟรี ห้องฟ็อกฟี่ โอ้โห ฟงเหลี่ยมเหลี่ยมทั้งนั้นเลย <laughs> นึกว่าอยู่ในไมค์ครับ 2ก็อันนี้ห้องเป็นห้องอะไรอ่ะ ห้อง Security Room เหรอ ไม่ใช่ ห้อง Security Room ของเรามันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ กล้อง1เฟดดี้ บอนนี่ ชิก้า ส่วนข้างๆบ้านลูดเรา ตรงไหน อ๋อ ฟ็อกฟี่อยู่ตรงนี้เหรอ เราเป็นเด็กหนุ่มน้อยที่หลงทางมา ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เปิดได้ไหม อ๋อ ต้องเดินไป เฮ้ย เชี่ยตกใจหมด โอ้โห ป้าย <laughs> ก็นึกว่าชิก้า เฮ้ยทุกคน เราสามารถกดจมูกเฟรดดี้ตรงนี้ได้ ไฮเทคโคตร อ๋อ ข้างหน้านี้เอาไว้ช็อตเหรอ โอเคดูกล้องต่อไป อุ้ย เฟรดดี้ เฟรดดี้หายครับ เฟรดดี้อยู่กล้อง 2A เฮ้ย คืนแรกเฟรดดี้ก็เอาเรื่องเลยแฮะ โอเคฮะ เราต้องตรวจตาดูกล้องทุกครั้งนะครับผม อันนี้ก็พยายามปิดเปิดเข้าไว้ อุ้ย อันนี้คือปิด ไฟฟ้าค่อยลด อันนี้ก็เหมือนกัน อุ้ย เฟรดดี้หาย อุ้ย เฟรดดี้อยู่กล้องฝาไฟมากล้องข้างหน้าเรา โอ้โห ชิก้า ชิก้าอยู่นี่ แล้วบอนนี่อะ บอนนี่อยู่กล้อง 5D 6 3 โอเค โอ้โห อะไรครับ อะไรครับอะไรครับ มาจากไหนครับ ชิก้าไปไหน ฟ็อกฟี่บอนนี่หาย อุ้ยมันมาที่กล้อง มันมาที่กล้องกลางฮะทุกคนสงสัยเราต้องรอให้มันเดินมาก่อนแล้วก็ค่อยกดเอ้า เฮ้ย กดแก้เครียด เปิดดูไม่อยู่ โอ้ยแช่ เดดฟอร์มอเลย <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ เรามาอยู่บทไหน มันเป็นบทวันที่20หรอโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว อาปวดเจปูดุยนบชาด เสียงใครวะเนี่ยไม่รู้จักเลย ไอ้กล้องนี้อ๋อ มันคือกล้องด้านซ้าย ส่วนกล้องนี้คือกล้องด้านขวาโอเคเราได้รู้ว่า พวกชิก้ากับบอนนี่โอ้โหหายไปแล้ว ทำอะไรกันอยู่ในห้องของ ซ่อมบำรุงเฮ้อชิก้ากับเฟรดดี้เห็นแล้วมีพิรุธเฮ้เห็นไปไหนไปด้วยกันขนาดบอนนี่ไปไหนไปคนเดียวโอ้โหบอนนี่นี่อกหักเลย <laughs> มันไปที่กล้องสามหรือเปล่ากล้องสามเฟรดดี้อยู่ แล้วทุกคนที่พูดจริงอะโอ้ยช็อตดิช็อตช็อตไอ้บ้า เฮ้ย แล้วของบอนนี่คืออะไรอ่ะ ลองเล่นดูหน่อยอันนี้อะไรไม่มีขีดจำกัดเหรอ อ๋อ ไอ้นี่เราสามารถตรวจจับของเฟรดดี้ชิก้าได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปไวมากทุกคนสงสัยผมต้องรีบใส่ตีนหมาด่วนอย่างนี้ อุ้ย เฟรดดี้ไปไหนอยู่งี้อยู่งี้โอเคโอเคโอเค เอาละเอาละเอาละ จับดูกล้องไว้ ช็อตดิช็อตงี้แหละ ดูงี้แหละครับบน <laughs> ช็อตดิช็อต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  ช็อตดิช็อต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  ไปแล้ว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 โอ้ยช็อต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 อู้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช็อตดิช็อตช็อตช็อต อู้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  ไปแล้ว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  เฟี้ยวจังเลย ช็อตเดียวนี่แหละ ตีสองตีสองตีสอง ว้าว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  เฮ้ย ฟ็อกฟี่ดีแน่ ฟ็อกฟี่มุดท่อระบายน้ำเหรอ ไปดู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  ดีแน่ เอ้ยเอ้ยโอ้ยโผล่มาสามตัว ตีสามแบตเตอรี่ก็ค่อยๆหมดใครก็ได้ช่วยคอยด้วย ตรงไหนตรงไหนวะ โอ้ยตรงไหนตรงไหนไม่มีนี่อ๋อฟ็อกฟี่ฟ็อกฟี่ เอาละครับทุกคน2%แล้ว โอเค ดึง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  ดึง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  ดึงดึงดึง ดึง ดึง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  ดึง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  ขอพูดตรงๆเลยนะว่า เล่นยากมากทุกคนแบบ มันยากอ่ะ อ๋อนี่ไง เราสามารถเปลี่ยนระดับได้โอเคเดี๋ยวให้เป็นครั้งหน้าแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาเล่นกันใหม่ดีกว่าหากทุกคนอยากให้ผมทำ ต่อนะครับผมตอนนี้ก็ เราก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Five Nights at Freddy's FNAF 2D แบบเหลี่ยมหรือง่ายๆคือโคตรเหลี่ยมจัดเลยนะครับ เฮ้ยเล่นยากอะแบบ คือแบบไม่ยากสุดเราต้องบังคับเด็กอะบังคับเด็กไปเปิดประตูปิดประตูแล้วก็เปิดไฟอย่างเงี้ยแล้วทั้งที่ animatronic อะเดินไวมากเลยขนาด FNAF ของแท้อะยังไม่อย่างนี้เลยอันนี้เล่นเป็นคืนที่หนึ่งเล่นไวมากอันนี้ผมเล่นแบบน่าจะคืนแบบไวมากๆเลยคนไฟฟ้าหมดไฟฟ้าก็ไม่พอด้วยนะครับ หากใครเคยเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอยากรู้ว่าทุกคนรอดกันหรือเปล่านะโอเคหากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครั้งนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะบายบาย